สวัสดีค่ะ ช่องน้องเมจิลุยสวนค่ะ วันนี้อยู่ที่สวนมะม่วงเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เราจะพามาดูมะม่วงที่เราเก็บเกี่ยวนอกฤดูไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ทำการพักต้นอยู่นะคะ อันนี้มะม่วงสองปีสิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่เราทำนอกฤดูไปแล้วนะคะ ในฤดูตอนนี้ไม่ได้เอาไว้นะคะเพื่อนๆ ลำต้นของเขายังไม่ใหญ่มากค่ะ เตรียมทำนอกฤดูคราวต่อไปนะคะ ช่วงนี้การพักต้นนะคะ หลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะคะ พักต้นหนึ่งสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ที่สองนะคะ ใส่ปุ๋ยสูตรเดิมค่ะเพื่อนๆ สูตร สิบห้า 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 นะคะ หรือว่าสูตรเสมอนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ ทำการรดน้ำทันทีนะคะ รดให้ชุ่มเลยนะคะเพื่อนๆ และสัปดาห์ต่อมานะคะ รดน้ำซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆ เป็นการพักต้นนะคะอันนี้ฝั่งนี้เป็นเขียวเสวยนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้เป็นน้ำดอกไม้ค่ะ พักต้นเพื่อเตรียมทำมะม่วงนอกฤดูนะคะ ลำต้นเขาจะสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ อันนี้มะม่วงต้นสองปีสิบเอ็ดเดือนนะคะ ไม่ได้ปล่อยให้มีในฤดูนะคะเพื่อนๆ เพราะเขาเพิ่งผ่านการมีมะม่วงนอกฤดูมานะคะ เดี๋ยวต้นจะโทรมค่ะ การรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือต้นเขาจะไม่โทรมนะคะเพื่อนๆ เหมือนมะม่วงปลูกใหม่อยู่ตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆ เขาก็แอบติดช่อมามั่งนะคะ แต่เราไม่ได้เอาไว้นะคะเพื่อนๆรอบนี้ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆสวนนะคะ เราจะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ ทางสวนจะทำการตัดหญ้าอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆ เพราะเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ การใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ จะทำให้ดินเสื่อมคุณภาพนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีเวลาตัดหญ้า ตัดหญ้าดีกว่านะคะ การที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าบ่อยๆนะคะเพื่อนๆ ดินก็จะเสื่อมคุณภาพนะคะ ทำให้ดินแตกหัวระแหงนะคะ ยิ่งหน้าแล้งนี่นะคะ จะไม่มีความชุ่มชื้นให้กับพืชเลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศรอบๆสวนน้องเมจิค่ะ นี่นะคะ สองปีสิบเอ็ดเดือนนะคะ ต้นมะม่วง เคล็ดลับโตเร็วโตไว ทำอย่างไรติดตามได้ที่ช่องน้องเมจิลุยสวนนะคะ วันนี้เก็บภาพบรรยากาศในสวนมาฝากค่ะ นี่เขียวเสวยนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นน้ำดอกไม้นะคะเพื่อนๆ ต้นของเขาก็จะสดใสอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดเป็นกำลังใจ กดติดตามให้ช่องน้องเมจิลุยสวนด้วยนะคะ สำหรับการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ จะมีมาเรื่อยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ